ลูกออกมาสีลำดวนสีลำดวน
ดูดูขึ้นตามแม่
ฟ้าใสมาเร็วน้องขึ้นมาแล้วเร็ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ฟ้าใสเร็วเร็วเร็วน้องขึ้นมา
ขึ้นแล้ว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  โชว์ตัวแล้วโชว์ตัวแล้ว
ใหญ่
ตุ้ยนุ้ยอ่ะ
อะไร ตอนให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไป
รู้ว่า
จะลงน้ำอีกแล้วอ่ะ ฟ้าใสหันหน้ามาก่อน
มาไปเร็วๆกันไปเยอะแล้ว
ตัวแล้วไอ้ตัวเล็ก
เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
พ่อสมศรี แม่เกษรินครับสวนสัตว์ศรีสะเกษ
น้องหมูปิ้ง
ไม่ใช่น้องหมูปิ้งน้องหมูเด้ง
หมูเด้งมันของเขาให้ลูก
ต้มก็กินได้
เหมือนเหมือนเป็นตัวผู้หรือเปล่า
ตัวเมียครับ
โอ้ยเป็นตัวเมียเหรอลูก
ไปมาตรงท้อง
อู้ไข่ต้ม
มาไข่ต้มต้องกินแล้วไข่
หนูชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
ตอนเนี้ยหลังปีบวชเมื่อคืนนี้เนี่ย ตอนนี้ได้ชื่ออะไรนะฮะหนึ่งสองสาม
อ่าชื่อยัง คือคือยังไม่เป็นทางการนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้น่ะอ่าอ่าเราสำรวจนะครับ ก็จะมีหนึ่งก็คือ อ่าหอมแดงนะครับหอมแดงเป็นเป็นคะแนนที่ที่เยอะนะครับ อันที่สองก็คือ อ่า อ่าลำดวนนะครับ อันที่สามก็คือ อ่า หมูหมูกระเทียมนะครับนะครับ ก็จะก็จะประมาณนั้นนะครับ
ส่วนส่วนเห็นว่าจะมีการจับรางวัลอะไรคือจับวันไหนอะไรยังไงครับรายละเอียดตรงนี้
อ่าส่วนการจับรางวัลเนี่ยอ่าถ้าอ่าประมาณ สิบโมงนะครับท่านท่านท่านรองผู้ว่านะครับ ก็จะมาประชุมนะครับประชุมกันที่ที่สวนสมเด็จ แล้วก็แถลงอ่าอ่าประมาณ สิบเอ็ดโมงก็ก็จะมาแถลงข่าวนะครับแถลงข่าวเกี่ยวกับ อ่าการอ่าการได้ได้คะแนนนะครับ แล้วก็ส่วนส่วนอ่าเรื่องเรื่องรางวัลนะครับก็จะ อ่า ถ้าถ้าสมาชิกนะครับในการ ในการส่ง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 รายชื่อมานะครับ เรื่องรางวัลเนี่ยมารับที่สวนสมเด็จก็ได้หรือถ้ามาไม่ได้ก็ส่งทางไปรษณีย์
สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่ไหนยังไง
ครับ สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่ เว็บเว็บไซต์ของสวนสมเด็จนะครับ
ทางเพจนะฮะ
นะครับทางทางทางเพจนะครับทางเพจของสวนสมเด็จนะครับ
มองกระแสกระแสน้องน้องฮิปโปเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่คลอดออกมาตอนนี้เป็นยังไงบ้างเสียงตอบรับ
ก็ ก็ประชาชนนะครับก็ก็ ก็ เข้ามานะครับเข้ามาในสวนสมเด็จค่อนข้างเยอะนะครับก่อนหน้านี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนต่อวัน นะครับ ในหนึ่งวันเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนนะครับพอมีมีมีเจ้าตัวน้อยของฮิปโปขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ยอดในก้าวกระโดดเป็นพันเป็นพันวันละ สองถึงสามพัน คนก็มีบางวันนะครับเป็นบางวันบางวันก็พันคนประมาณนี้นะครับ
ช่วงเสาร์อาทิตย์และวันหยุดยังไง
ครับเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยประมาณ สามพัน สี่พัน นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ